อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่สถานีเวียงจันทร์ครับผมรถไฟฟ้าความเร็วสูง เนี่ยฮะ อันนี้คือบรรยากาศรอบนอกนะ ค่อนข้างอลังการพอสมควรนะ เป็นลานกว้างๆเลยนะ ผู้คนรับได้มหาศาล ประมาณนี้ฮะ นี่นี่ประมาณนี้เลย แต่คือรอบนอกมันจะค่อนข้างเงียบครับ มันเหมือนแบบสถานีไว้อยู่กลางป่าเลยอะผมพูดตรงๆเลยนะ เพราะว่าทางเข้าอะครับ มันไม่ใช่ถนนหลัก แล้วก็แบบ คือทุกคนอะเจาะขับรถเจาะจงเพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะฮะ ที่สถานีเวียงจันทร์ ตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะฮะ แต่ก็แบบไม่ได้ร้อนถึงกับรับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปทาน รถขายน้ำครับผม น้ำแบบชานมกาแฟอะไรอย่างนี้ นี่ฮะ อันนี้เป็นลานจอดรถ และตรงนั้นเป็นโซนแท็กซี่นะฮะ โซนแท็กซี่ แท็กซี่ก็คือมีทั้งสองแถวอะไรอย่างงี้เป็นรถเหมาฮะ หรือว่ารถแบบ รถแบบนับเป็นคนๆก็ได้ครับ เพื่อจะไปเวียงจันทร์ครับผม โดยเวียงจันทร์ที่ประตูชัยอ่ะผมเรียกว่าประตูชัยแล้วกัน อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าโลฮะ ถ้าเหมาก็ผมว่าอยู่ประมาณสามร้อยบาทอะครับ หรือประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบฮะ เดี๋ยวเราสั่งสั่งน้ำดีกว่าครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเพลงซ่อนกลิ่นของปามี่ด้วยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา อันนี้ดาวคอฟฟี่ครับ เอา เอา เอาเป็นโกโก้ปั่นครับ
โกโก้ปั่น
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเป็น เอาเป็นไทย milk tea ครับ เอาชาไทย
ชาไทยหนึ่งโกโก้ปั่นหนึ่ง
ใช่ครับ ชาไทยเย็นครับ นี่เป็นประมาณนี้ ดาวครับ อันนี้เป็นสินค้าดาวคอฟฟี่นะ ผมอ่านก่อนว่ามาจากไหน ดาว enjoy now โอ้โลโก้คล้ายๆกับชาตามเนื้อ So in dry อ๋อมาจากจำปาสัก ประมาณนี้ นี่ไงฟังเป็นเพลงไทยเลย อันนี้เป็นเมนู มีกาแฟลาว โกโก้ปั่น มัทฉะ
ฮัลโหล ไผ บ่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  โดยโดย ระหว่าง
อ๋อขวดละห้าพันกีบ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวสถานีจะเปิดแล้ว โอเค เดี๋ยวประมาณนี้